ป่าชายเลนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับ เสียงนกป่าชายเลนนะครับผม ครับผมนี่ครับผม สถานที่ <coughs> ปั่นจักรยานนะครับผม ปั่นจักรยานชมวิวกันนะครับ ชมวิวเนาะ น้องหล่อนะครับ ก็ เสียงพอไหมครับ บรรยากาศป่าชายเลนนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับผม นี่ก็ต้นโกงกางครับ ครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ปั่นไปนะครับผมสวยงามนะครับ นี่ครับผม ป่าชายเลนสองฝากฝั่งทะเล นะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ้านะครับผม มีความสุขดีนะครับผม มานี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับผมมาเช่าจักรยานปั่นกันได้นะครับผมสถานที่ท่องเที่ยว สะพานรักบางขุนเทียนนะครับผมสะพานรักบางขุนเทียน <laughs> ไม่รู้ว่าเดินไปที่ไหนนะครับผมน้องหล่อก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ก็ได้ดูป่าชายเลนนะครับผมอันนี้สถานที่แห่งใหม่นะครับผม ที่น้องหล่อนะครับผม เอครับผมเขาก็เช่าจักรยานปั่นกันเนาะ ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็ทักทายกันไปเนาะทักทายกันไปนะครับผมเป็นกำลังครับพี่น้องชาวเดียวครับผมวันนี้ก็มาชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับผมที่สะพานรักเหมือนเดิมนะครับสะพานรักนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับถึงตรงไหนนะ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม คลิปนี้ก็จะมาสะพานรักบางขุนเทียน <laughs> ก็ขอบคุณคนไหนเดินไม่ไหวเนาะคนไหนเดินไม่ไหวนะครับผม ก็มีสามล้อให้เช่านะครับผม น้องเขาเช่ารถมาครับผมก็เลยพาขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็ทักทายกันไปเนาะทักทายกันไปนะครับผมเป็นกำลังนะครับ ให้เรา ได้ เช่านะครับให้พี่น้องชาวเรือได้รับชมความสวยงามของธรรมชาตินะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ป่าชายเลนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับ เสียงนกป่าชายเลนนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ้านะครับผม มีความสุขดีนะครับผม ครับพี่น้องชาวเดียวครับผมวันนี้ก็มาชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับผมที่ สะพานรักเหมือนเดิมนะครับสะพานรักนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะมานี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับผมมาเช่าจักรยานปั่นกันได้นะครับผมสถานที่ท่องเที่ยว สะพานรักบางขุนเทียนนะครับผมสะพานรักบางขุนเทียน ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็ทักทายกันไปเนาะทักทายกันไปนะครับผมเป็นกำลัง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม มาชม เสียงนกป่าชายเลนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเนี่ย เสียงนกป่าชายเลนนะครับผม ธรรมชาติของป่าชายเลนเนาะ <laughs> นี่แหละครับผม ป่าชายเลน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ดูนะครับดู เป็นอย่างไรบ้างครับผมความสวยงามดีไหมครับผมวันนี้ก็ได้ พามาชมนะครับ ท้อง ป่าชายเลนอันสวยงามนะสวยงามเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่ครับผมเขาก็มาถึงเขาก็จะมีจักรยานให้เช่านะครับผม เช่าปั่นเที่ยวนะครับผมคนไหนมีจักรยานมาก็ ปั่นได้เลยครับปั่นได้เลยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ดูนะครับดู เป็นอย่างไรบ้างครับผมความสวยงามดีไหมครับผม ให้พี่น้องชาวเรือได้รับชมความสวยงามของธรรมชาตินะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม สวยงามนะครับ นี่ครับผม ป่าชายเลนสองฝากฝั่งทะเลนะครับผม มาเที่ยวนะครับผมก็อยากมาเที่ยวนะ <laughs> ก็อยากมาเที่ยวนะครับผมมาขี่ จักรยานเล่นนะครับผมจักรยานไฟฟ้านะครับผมได้โอกาสได้มาถ่ายทำนะ ถ่ายทำวิดีโอให้พี่น้องชาวเรียวได้รับชมนะครับผมบรรยากาศ ป่าโกงกางนะครับผมป่าโกงกางได้ มาถ่ายทำวิดีโอให้พี่น้องชาวเรียวได้รับชมนะครับผมความสวยงามนะครับ นี่ครับผม ป่าชายเลนสองฝากฝั่งทะเลนะครับผมตั้งใจนะครับ นี่ครับผมเขาก็มาถึงเขาก็จะมีจักรยานให้เช่านะครับผม เช่าปั่นเที่ยวนะครับผมคนไหนมีจักรยานมาก็ ปั่นได้เลยครับปั่นได้เลยนะถึงตรงไหนนะ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม คลิปนี้ก็จะ เสียงพอไหมครับ บรรยากาศป่าชายเลนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม นี่ก็ต้นโกงกางครับ ครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ปั่นไปนะครับผม มาเที่ยวนะครับผมก็อยากมาเที่ยวนะ <laughs> ก็อยากมาเที่ยวนะครับผมมาขี่ จักรยานเล่นนะครับผมจักรยานไฟฟ้านะครับผมมาเที่ยวนะครับผมก็อยากมาเที่ยวนะ <laughs> ก็อยากมาเที่ยวนะครับผมมาขี่ จักรยานเล่นนะครับผมจักรยานไฟฟ้านะครับผม เสียงพอไหมครับ บรรยากาศป่าชายเลนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม นี่ก็ต้นโกงกางครับ นะครับ ให้เรา ได้ เช่านะครับ เสียงพอไหมครับ บรรยากาศป่าชายเลนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม นี่ก็ต้นโกงกางครับ คนไหนเดินไม่ไหวเนาะคนไหนเดินไม่ไหวนะครับผม ก็มีสามล้อให้เช่านะครับผม น้องเขาเช่ารถมาครับผมก็เลยพาไปงามนะครับ นี่ครับผม ป่าชายเลนสองฝากฝั่งทะเลนะครับผม นี่ก็ได้ พามาชมนะครับ ท้อง ป่าชายเลนอันสวยงามนะสวยงามเนาะ <laughs> ครับพี่น้องชาวเดียวครับผมวันนี้ก็มาชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับผมที่ สะพานรักเหมือนเดิมนะครับสะพานรักนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะสวยงามนะครับ นี่ครับผม ป่าชายเลนสองฝากฝั่งทะเลนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ้านะครับผม มีความสุขดีนะครับผม ครับผม ก็ขอบคุณมากมากเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ปั่นไปนะครับผม ให้พี่น้องชาวเรือได้รับชมความสวยงามของธรรมชาตินะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ปั่นไปนะครับผม ให้พี่น้องชาวเรือได้รับชมความสวยงามของธรรมชาตินะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลัง ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลัง ขี่ไปเรื่อยๆครับขี่ไปเรื่อยๆนะครับเช่าจักรยานขี่ไปเรื่อยๆแต่น้องรอเดินนะครับเดินเดินเรื่อยๆครับไม่รู้ มาเที่ยวนะครับผมก็อยากมาเที่ยวนะ <laughs> ก็อยากมาเที่ยวนะครับผมมาขี่ จักรยานเล่นนะครับผมจักรยานไฟฟ้านะครับผมนี้ก็ได้ พามาชมนะครับ ท้อง ป่าชายเลนอันสวยงามนะสวยงามเนาะ <laughs> ตั้งใจนะครับ นี่ครับผมเขาก็มาถึงเขาก็จะมีจักรยานให้เช่านะครับผม เช่าปั่นเที่ยวนะครับผมคนไหนมีจักรยานมาก็ ปั่นได้เลยครับปั่นได้เลยนะสะพานรักบางขุนเทียน <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังมาเที่ยวนะครับผมก็อยากมาเที่ยวนะ <laughs> ก็อยากมาเที่ยวนะครับผมมาขี่ จักรยานเล่นนะครับผมจักรยานไฟฟ้านะครับผม ขี่ไปเรื่อยๆครับขี่ไปเรื่อยๆนะครับเช่าจักรยานขี่ไปเรื่อยๆแต่น้องรอเดินนะครับเดิน เดินเรื่อยๆครับไม่รู้ สวยงามนะครับ นี่ครับผม ป่าชายเลนสองฝากฝั่งทะเล